ทุกคนปักกิ่งประกาศอัปเดตหิมะจะตกแล้วค่ะ ก็คือเป็นวันพรุ่งนี้เนาะ ตอนนี้วันที่เราพูดอยู่ก็คือจะเป็นวันที่ 11 ธันวาคมค่ะทุกคน ส่วนพรุ่งนี้ก็จะ 12 ธันวาคม แล้วก็คือเขาว่าประกาศแล้วว่า แน่นอนแล้วแหละว่าแบบพรุ่งเนี้ย 12 อ่ะจะหิมะตก โดยที่เลื่อนนะทุกคน เลื่อนจาก 12 ตอนประมาณบ่ายๆ เป็น 12 ตอนกลางวันเป็นต้นไป น่าจะแบบบ่ายโมง หรือว่าเที่ยงอะไร โอ๊ย น้องคอกี้
路过南京的。
นั่นแหละทุกคนก็คือเลื่อนจากตอนช่วงกลางคืนของวันที่ 12 หรือวันศุกร์เนาะเป็นช่วงกลางวันเป็นต้นไปค่ะ ก็คือน่าจะแน่นอนแล้วแหละว่า ปีนี้น่าจะหิมะตกค่ะ เนื่องจากปีที่แล้วอ่ะหิมะเขาไม่ได้ตกทุกคน คือเขามาตกตอนที่น่าจะช่วงตรุษจีนเลยอ่ะแบบปิดฤดูอะไรเงี้ย ส่วนอากาศตอนนี้ทุกคนไม่ได้หนาวมากค่ะ ประมาณอยู่ที่ประมาณ0 องศาเนาะไม่ได้หนาวมากแต่ว่าพอดีว่าเราอะขี่จักรยานมาเราก็เลยต้องแบบปกปิดมิดชิดนิดนึงเพราะว่ากลัวป่วยค่ะ แล้วตอนนี้ทุกคนมันมีความแบบหนาวเย็นยะเยือกมากๆบอกไม่ถูกอะน่าจะเป็นเพราะว่าความชื้นมันเยอะอะค่ะ หนาวเหมือนอยู่ในตู้เย็นอะ